สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะมาพูดเรื่องของนิสัยนะคะ จะทำยังไงให้แก้นิสัยหรือสันดานของเราที่ไม่ดีนะคะ หลายๆคนนะคะ มีนิสัยเสียตื่นสายกินอาหารไม่เป็นเวลากินอาหารเยอะเกินไปแล้วอ้วน หรือว่าอะไรอะนิสัยที่แย่ๆของเราแต่ละคนนะมองปัญหาให้ออกแล้วก็แก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะ วันนี้น้ำจะมา สร้าง บอกวิธีหรือยังไงอะแนะนำวิธีนะคะ จากตัวน้ำเองนั่นแหละ จากตัวน้ำเองนี่แหละที่เกิดปัญหานะคะ วันนี้น้ำจะมาแนะนำวิธีว่าการจะแก้สันดานเสียของเราอะมันเป็นยังไง คือน้ำเองอะน้ำเป็นคนที่ แบบเหมือน หลายๆอย่างนะ หลายๆเรื่องที่แบบเรารู้สึกไม่พอใจตัวเอง ไม่พอใจกับตัวเองในสิ่งที่เรา แบบคิดอยู่ สิ่งที่เราเป็นอยู่ แล้วน้ำอะพยายามแก้ไข นิสัยหรือสันดานของคนเราอะมันเปลี่ยนกันได้โดยการที่ หนึ่งเลยนะคะ เราอะต้อง ทำให้เป็นกิจวัตร อย่างเช่น สมมุติว่าเราอะชอบตื่นสาย เราอะลุกจากเตียงได้ช้ามาก เราต้องคิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ เราตื่นขึ้นมา เราไม่แอคทีฟตรงเนี้ย เราไม่ทำตรงเนี้ยไปอะ เราพลาดอะไรไปบ้างนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราพลาดสิ่งที่ดีๆไปจากชีวิตเรา แล้วทำให้เราสูญเสียเวลาชีวิตเราไปนะคะ เราก็ต้องมานั่งคิดแล้วแหละว่า เฮ้ย เราจะทำอย่างเงี้ยต่อไปเหรอ ร่างเรา ร่างคนเรานะคะ ถ้าเราคิดว่า เอ๊ะ เรานอน 6 ชั่วโมงมันไม่พอหรอก เราต้องนอน 8 ชั่วโมง ก็ นอนให้เร็ว แล้วก็ ทำสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง การทำสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ไม่ใช่แค่ว่ากินอาหารให้ครบ5หมู่ หรือว่าการออกกำลังกายนะคะ สุขภาพกายและสุขภาพจิตอ่ะ มันต้องสอดคล้องกัน ถ้าเราขี้เกียจตื่นเช้า เราก็พยายามตื่นเช้ามา แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเราแอคทีฟ ของน้ำเองอ่ะ น้ำตื่นสาย บางทีตื่นสายอยากใช้เวลาของชีวิตล่วงๆไปในตอนเช้า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย น้ำอาจจะพลาดในการอ่านหนังสือหลายๆเล่ม น้ำอาจจะพลาดการคุยกับแม่ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ inspiration ของน้ำแรงบันดาลใจของน้ำคือ น้ำอยากรู้ ให้มากขึ้น ในอายุที่มันแบบครึ่งคนแล้วอะ น้ำไม่อยากพลาด อยากใช้เวลาของชีวิตอะให้มันทิ้งไปโดยที่ไม่มีความหมาย ฆ่าเวลาก็เหมือนฆ่าชีวิตตัวเอง นะคะน้ำตื่นสาย เพราะว่า <laughs> แบบไม่อยากตื่นเนี่ยอยากใช้เวลาอย่างเงี้ย นะคะน้ำก็เลยทำใหม่อ่ะตื่นพอลูกตื่น6 โมงอ่ะตื่น แล้วก็ทำนู่นทำนี่แปรงฟันให้ลูกใช้เวลากับลูกอะไรเงี้ยลูกเล่นร้องเพลงอะไรเนี้ยก็ร้องกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดนะคะเปิด วิดีโอเรียนภาษาอะไรเงี้ยค่ะเรียนไปด้วยนะคะนี่มันก็ทำให้แบบเราได้เรียนรู้มากขึ้น ในจุดจุดหนึ่งอะน้ำมานั่งคิดว่า เราควรจะเรียนให้มากขึ้นรู้ให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเอง นิสัยแย่ๆมันทำให้เราอะ ไม่พัฒนาตัวเองในการที่ไม่พัฒนาตัวเองเราเหยียบย่ำอยู่ที่เดิมอะค่ะมันก็เหมือนกับเราเดินถอยหลังเพราะว่าสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเทคโนโลยีโลกที่ก้าวไกลมากขึ้นภาวะ อะไรกันแล้วแต่ในโลกนี้คือมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทางที่เปลี่ยนไปทุกวินาทีนะคะ เราต้องเปลี่ยนแปลงไปในทุกวินาทีเหมือนกัน นอกจาก เราจะมีแรงบันดาลใจคิดว่า ที่เราทำมามันเป็นสิ่งไม่ดีนะเราต้องทำให้มันเป็นแบบเหมือน activity เหมือนทำทุกวันทุกวันแล้วนิสัยขี้เกียจนั้นอ่ะมันก็จะหายออกไป นิสัยแย่ๆอย่างนั้นอ่ะมันหายออกไปเราต้องคิดถึงส่วนดีแล้วก็คนที่ อยู่รอบข้างเราตรงนั้นน่ะอันไหนมันดีกับเรานะคะสิ่งนี้มันดีกับเรา มันดีกับคนรอบข้างด้วย ในเมื่อ สิ่งนั้นน่ะมันดีกับเราและสิ่งรอบข้างผลที่ได้รับคือ เราจะได้ความสุขเราจะได้สิ่งดีๆใจเรามันจะล่ม เมื่อใจเรามันล่มมันจะส่งผลถึงสภาพจิตใจสภาพการคิดของเรามันจะอยู่ในแง่บวกมากขึ้นไม่มีอะไรกระทบจิตใจให้เราคิดลบคิดแย่แล้วเราจะไม่เครียดสิ่งที่เราทำให้เราไม่เครียด นะคะมันจะทำให้ เราอะมี กำลังกายกำลังใจมากขึ้นพฤติกรรมขี้เกียจหรือพฤติกรรมที่เราให้รู้สึกว่า เราแย่นิสัยแย่ เราควรจะปรับปรุงมันเพราะว่าสิ่งนั้นน่ะ ดึงสติกลับมานะคะ นิสัยขี้เกียจนิสัยแย่ นิสัยที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนิสัยที่ ไปวุ่นวายกับคนอื่นหรือนิสัยที่อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เรารู้สึกว่า เราดึงสติมาได้ไม่ได้ก่อนที่เราจะคิดจะทำอะไรให้เราดึงสติกลับมาก่อนว่า สิ่งเนี้ยพฤติกรรมเนี้ยมันดีหรือไม่ดี ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ได้นะคะ ชีวิตเราสภาพจิตใจเรามันดีขึ้น แล้วมันจะทำให้ เราอะปราศจากความเครียดความนึกคิด แล้วมันจะทำให้เราโล่งแล้ว มีสมองที่จะคิดจะทำสิ่งอื่นๆนะคะ นี่แหละ ที่น้ำอยากจะบอกทุกคนนะคะ วันนี้ใครที่แบบยังมองหาตัวเองไม่เจอ ยังไม่รู้ว่าพฤติกรรมแย่ๆของตัวเอง เขียนลงมาค่ะ เขียนลิสต์ลงมา เขียนในคอมเมนต์ก็ได้ แล้วน้ำจะ ไปช่วยแนะนำดีกว่านะคะ น้ำไม่ใช่โค้ชนะ แต่ว่าน้ำจะ ทุกวันนี้ที่น้ำมาเล่าก็คือเล่าประสบการณ์ของตัวเองที่ตัวเองอ่ะมีนิสัยขี้เกียจหลังจากที่แบบ ก่อนหน้านั้นน่ะเราเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจเลยนะคะ ไม่ขี้เกียจเลยอยากทำอันนู้นอันนี้อันนี้ แต่ว่าก็มีนิสัยสันดานแย่ๆบางอย่างที่ มันยังแก้ไขไม่ได้ แล้วก็แก้ไขได้นะคะ เพราะเราไปนั่งคิดและดึงสติกลับมาว่าสิ่งที่เราทำนะวันนั้นน่ะ อะไรเหรอ ทำให้มันเป็นเหตุอย่างนี้ สิ่งที่เราต้องการคืออะไร สิ่งที่เราวาดฝันคืออะไร อะไรมันคือจุดด้อยของเรา จุดด้อยของเราจะแก้ไขอย่างไร เดี๋ยววันหลัง จะมาทำคลิปเรื่องของจุดด้อย ทำให้เป็นจุดเด่น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของอดีตอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราแบบ ครูไม่ดี ทำไมเรามีปัญหาตรงนั้น ทำไมเรามีปัญหาตรงนี้ ทำไมสิ่งเนี้ย ที่เราเจอ พ่อแม่เป็นอย่างนี้ ชีวิตเราถึงเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วมนุษย์เราเกิดมาทุกคนนะคะ เป็นเหมือนดังผ้าขาว นิสัยหรือสันดานเกิดจากการที่เราบ่มเพาะ เราตื่นสาย <laughs> เพราะเราเคยตื่นสาย ลูกนะมันเคยตื่นตีห้าอย่างเงี้ย มันก็ตื่นตีห้านะคะ แต่เราสร้างนิสัยของตัวเราให้มันเป็นสันดาน จงจำไว้นะคะ ว่าเราสามารถควบคุมตัวเราเองได้ เพียงแค่เราดึงสติกลับมาแล้วมาคิดว่าอันไหนหรือมันดีกับเรา อันไหนหรือที่มันไม่ดีกับเรานะคะ วันนี้น้ำก็ มา ดึงสติเพื่อนๆกลับมาแค่นี้นะคะ เรื่องของนิสัย เพื่อที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เพื่อที่จะดึงสติจูนจิตจูนความคิดของเราอ่ะ ให้มันกลับคืนมาว่า เอ้ย เราควรจะทำยังไง เราควรจะสร้างสรรค์ยังไง ให้ชีวิตเราออกมาในรูปแบบไหน ตรงไหนที่มันคือปัญหา ตรงไหนที่เราจะสร้างให้มัน สร้างปัญหานั้นน่ะ ให้มันหายไป แก้ไขให้มันหายไปนะคะ แล้วอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ บางที บางทีการจี้จุดการดึงของตัวเองออกมาดึงสิ่งที่ตัวเองบกพร่องออกมาแล้วมาแก้ไขอ่ะ มันทำให้ชีวิตเราเจริญมากขึ้นดีมากขึ้นโดยที่แล้วก็ มันเป็นเหมือนกระจกเงาอ่ะเหมือนการที่เราเขียนออกมามันหรือดึงสติออกมามันเป็นการดึงออกมาแล้วมาดูว่าสิ่งที่เรามองสิ่งที่เราคิดอะกระจกเงาของเรามันคืออะไรตัวตนเรามันคืออะไรนะคะ แล้วการที่มีใครสักคนหนึ่ง อย่างน้ำเนี่ยนะคะ คือแบบเหมือนดึงสติออกมาแล้วดึงของตัวเองออกมาแล้วก็มานั่งดูว่าตัวเองมีข้อบกพร่องอะไร นะคะ แล้วก็คือตอนนี้ยังไม่มีใครที่แบบว่า <laughs> มาช่วยน้ำดูว่าสิ่งที่น้ำทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าแต่น้ำพยายามเหมือนดึงคือไม่ได้วาดฝันอะไรนะไม่ได้วาดฝันอะไรแบบใหญ่โตอะไรประมาณเนี้ยชีวิตอ่ะขอให้มีความสุขและคนรอบข้างมีความสุข ไม่ได้วาดฝันว่าฉันต้องแบบรวยล้นฟ้าไม่ได้วาดฝันว่าฉันต้องแบบ โอ้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่น้ำอยากวาดฝันคือ อยากเป็นกระจกเงาเป็นกระจกเงาให้ตัวเองแล้วก็เอากระจกเงาอ่ะนั้นอ่ะ มาแนะนำให้คนอื่นดูฟังดูว่า เราน้ำลองทำกระจกเงาแบบนี้แล้วนะให้ตัวเองแล้วก็มองเห็นคุณค่าของตัวเองทำชีวิตให้มันดีขึ้นไปนะคะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวมากเกินไปนะคะ เป็นออเดิร์ฟนะคะเดี๋ยว รอบหน้ามาทำคลิปกันอีกทีนะคะว่าเล่าเรื่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะทุกคน